หนุ่มพนักงานขับรถธนาคารที่เชียงใหม่นะคะพร้อมแฟนสาวพนักงานบริษัทเอกชนใช้เวลาช่วงเช้าก่อนไปทำงานขายข้าวเหนียวพร้อมกับเมนูกับข้าว3อย่างในราคาเพียง20 บาทเท่านั้นนะคะสร้างรายได้ให้เป็นอย่างดีทีเดียวค่ะ นายไกรพงษ์มายะวงศ์วัย 32 ปีพนักงานขับรถขนส่งทรัพย์สินธนาคารกรุงไทยสาขาข่วงสิงห์เชียงใหม่พร้อมกับแฟนสาวพนักงานบริษัทเอกชนใช้เวลาว่างก่อนไปทำงานขายข้าวเหนียวกลิ่นอัญชันบริเวณริมถนนโชตนาหน้าสำนักงานการประถมศึกษาเก่าขาเข้าตัวเมืองเชียงใหม่ โดยนำข้าวเหนียวห่อใบตองพร้อมกับมีเมนูอาหาร3อย่างให้เลือกมีทั้งหมูหวานไก่เทริยากิไส้อั่วหมูยอตับหมูหยองหรือหมูกระเทียมไข่เจียวราคาห่อละ20 บาทมีลูกค้าอุดหนุนเป็นจำนวนมากจนห่อแทบไม่ทันโดยส่วนใหญ่เป็นคนวัยทำงานและผู้ปกครองแวะซื้อให้บุตรหลานรับประทานในรถก่อนไปโรงเรียนรวมทั้งนักศึกษาสร้างรายได้วันละ 1,200 บาทถึง 1,500 บาท นายไกรพงศ์บอกว่าต้องตื่นตั้งแต่ตี 4ในการเตรียมอาหารและนำไปวางขายประมาณ 6 โมงเช้าจนถึงเวลา 8 นาฬิกาหรือเพียง 2 ชั่วโมงเท่านั้นซึ่งก็ขายหมดทุกวันค่ะจากนั้นก็จะไปเก็บของ ไปทำงานประจำต่อโดยทำมาได้ประมาณเกือบ 2 เดือนสร้างรายได้ให้อย่างไม่น่าเชื่อ ทั้งนี้เกิดจากปกติแล้วเป็นคนที่ชอบรับประทานข้าวเหนียวและอาหารง่ายๆก่อนไปทำงานอยู่แล้วจึงเป็นแรงบันดาลใจให้ทำอาหารประเภทนี้ขายเพื่อสร้างฐานะแต่ในช่วง 3 วันแรกมีของเหลือคาดว่าจะยังไม่เป็นที่รู้จักจากนั้นเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆจนขายหมดทุกวันซึ่งสร้างรายได้ดีกว่าการทำงานประจำเสียอีกนอกจากนั้นยังมีลูกค้าสั่งล่วงหน้าเป็นจำนวนมากทั้งทางระบบไลน์หรือระบบโทรศัพท์มือถือด้วย